ไปส่งบ้านแฟนซื้อแบบเด็กที่ พวกมันก็ขับเกมเลยสัตว์เอ้ย มันรวบเท้าอย่างนี้ไงแล้วมันก็นั่งแบบยองๆที่จะทำโชว์ที่โชว์อะไรนะถ่วงน้ำหนักโล
กำลังคุยอยู่ว่าเนี่ยจำไอ้โจชาติได้โอ้โหมันโค้ดมันไม่ได้ บอกฟองคือพี่ตามไอ้
ไม่ได้กด โซนิก แล้วมาจากไหนเนี่ยมาจากคลองเตยเหรอ งอก
เออถูก
เจริญละมึงงามไส้
นะ รู้เดี๋ยวนี้คันรู้ว่า
คนใส่แว่นดำ
ถึงเวลา
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหน
ไปจอดที่ไหนคะพี่ อ๋อ
ยังไง เอารถไปทำอะไรอ่ะ
ครับผมขโมยไปที่เหลือไปขายครับ
ขายคันเท่าไหร่
คันละพันครับน้องพาไปขายครับ
เอาเงินทำอะไรไอ้ล้อไม้
คลองตันเนื่องจากในพื้นที่เขตคลองตันเขตทองหล่อเขตวังทองหลางใกล้เคียงกันมีรถหายจำนวนมากนะครับ ก็ไปซุ่มได้ข่าวว่ามีการ สายสืบของสน.คลองตันก็ไปซุ่มดักจับก็ได้มา2คันนะครับ ปรากฏว่า2คันนี้เป็นรถที่แจ้งหายที่พาไปยึดอีก2คันที่พัฒนาการ16 2คันนี้ครับที่พัฒนาการ16ก็เป็นรถที่แจ้งหายที่สน.คลองตันเหมือนกันกับสน.พระโขนง ทั้งหมด4คัน 1 2 3 4 4คัน
สองคนนี้เคยมีประวัติอะไรบ้างคะ
ติดคุกมั้งไหมเนี่ย
เคยติดคุกอยู่ครั้งแรกเรื่องคดีเสพยาแต่ออกมานานแล้วครับออกมาหลายปีแล้วครับออกมาผมก็เลิกเล่นยาครับ เลิกครับเรื่องยาเรื่องเล่นยานี่ผมไม่ยุ่งมาตั้งหลายปีครับไปอยู่มา6 เดือนครับอยู่ค่ายทหารก็ เรียนรู้หลายๆอย่างครับทำให้ผมคิดได้ที่เรื่องยาที่ผมจะต้องเลิก ออกมานานแล้วครับหลายปีแล้วครับ ผมทำงานขับรถส่งผ้าอยู่หลังรามทำอยู่กับน้าครับ
แล้วนี่ไปขายคันละพันขายให้ใคร
น้องพาไปขายครับที่มูซอครับ
มูซอ
ผมที่พาไปนี่ผมไม่รู้จักครับ
และ2คันนู้นนะฮะก็ยึดได้ที่หมู่บ้านมูซอ นะฮะ ชำแหละชิ้นส่วน รถกำลังอยู่ระหว่างตรวจสอบว่าเป็นรถที่แจ้งหายหรือไม่ในหมู่บ้านมูซอ
ที่บอกเคยติดคุกมานี่คดีอะไรนะคะ
โดนมา6 เดือนครับ แล้วผมออกมาผมก็เลิกครับ เลิกเล่นยามานานครับ ไม่มีใครชวนครับไปกันเองครับก็น้องเขาชวนไปว่า ขโมยรถกันไหมแล้วก็ไปด้วยกันครับ ครับผม ช่วงที่เขาบอกว่ารอตังก่อน คือตังนี่คือได้ก็คือมาใช้อยู่มาใช้ด้วยกัน ก็มาขายยังไม่ได้ขายครับพอดีโดนก่อนครับ ตกลงไว้ว่าคือนี่เงินนี่คือจะมาใช้กันแล้วอย่างน้อยก็คือมาใช้รวมกินด้วยกันครับเพราะผม เป็นแฟนของน้องเขาครับ
น้องน้องเลือกเหยื่อยังไงอ่ะ
ครับผม
เลือกรถยังไง
รถนี่จาก
เออ
ที่ผมดูคือสภาพไม่เลือกจะดูรุ่นว่ารุ่นอะไรครับ
อืมแล้วยังไงครับไอ้ที่เออ
รุ่นไหนที่เขาต้องการที่บอกว่าเอออยากจะให้เราไปลัก
ก็เคยไปขายครับ
ไม่ใช่เราเลือกสถานที่อ่ะเป็นแบบพวก
สถานที่คือเลือกกับสถานที่แบบดู เจอตรงไหนก็คือว่า
คนเนี้ยแค่2 คนเหรอ
สองคนครับผม
ทำไมคืนเดียวทำได้4 คันเลย
หรือลานจอดรถหรืออะไร
นี่ลักมาวันที่21ทั้ง4คันเลยนะครับ
คือ
ไม่ส่วนใหญ่ที่คือเขาจอดทิ้งไว้ตามหอพักหรือห้างสรรพสินค้าหรือว่าตามบ้านคน
ตามตึกพวกตึกคอนโดอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็ตามบ้านอะไรเงี้ยครับ
วิธีการทำยังไง วิธีการ
วิธีการก็ไปถึงก็ไปขับรถวนดูนะครับ ขับรถวนดูก็ถ้าไม่มีคนก็คืออีกคนนึงผมจะอยู่บนรถน้องก็จะลงไปก็ ลงไปเอารถมาครับ
เอาได้ไงในเมื่อ
บางทีบางคันก็
แจผี
ไม่ได้ล็อกคอนะครับก็เข็นออกมาเลยครับ บางคันถ้าล็อกคอก็คือ ดันคอให้หักถีบคอให้หัก บางคันมันก็ถีบคอยากครับเป็นบางรุ่นที่ถีบคอง่ายครับ
ใช้เข็นออกมาแล้วสตาร์ทหรือเปล่า
ก็เข็นออกมาแล้วไม่ได้สตาร์ทครับ แล้วต่อสายตรงนี่คือน้องผมเป็นคนมาต่อนะครับไอ้เรื่องต่อสายตรงนี่ผมต่อไม่เป็นครับ
ต่อ
ใช่ครับ
เลือกรุ่นยังไงครับจักรยานยนต์เนี่ยเราเลือกยังไงส่วนใหญ่อยากได้แบบ
เลือกรุ่นอยู่ที่ว่าผมอยากได้รุ่นอย่างผมอยากได้โซนิกผมก็จะเอาโซนิกอะไรเงี้ยครับ
แล้วเรามาแกะป้ายทะเบียนออกเลย
ก็มาถึงครับที่ผมไป
คนทำหนักนี่เหรอพวกนี้เหรอเรื่องพวกนี้ทำ
โซ่แจผมไม่ได้ใช้นะครับ ที่ผมไปนี่ผมไม่มีเครื่องมือเลยครับมีจากมีดเล่มเล็กครับมีดพกครับเพราะผมไม่รู้ว่าต่อยังไง
ใช้อะไร